ไปน้องพิมพ์กลับค่ะ
ค่ะ ฮะ กลับ
เก็บของเสร็จแล้วเนี่ย
คืออะไรหนูยังฟินอยู่เลยยังไม่อยากกลับบ้าน
กลับค่ะ ต้องกลับไปเร็วลุกขึ้นมา
ทำไมล่ะคะหนูยังไม่อยากกลับหนูจะไม่ไปจริงๆด้วยนะคะหนูยังฟินอยู่ที่นี่อยู่เลย
ไม่ได้กลับบ้าน
ฮะ
กลับออกจากห้องนี้ไปอยู่อีกห้องนึง
ฮะทำไมต้องย้ายไปอยู่อีกห้องนึงด้วยล่ะคะ
อ้าว ก็ที่เนี่ยเขามีห้องหลาย type นี่ห้องนี้เขาเรียกว่าเป็น hillside ใช่ไหม hillside ก็หมายถึงว่าอยู่บนเขามี pool เป็น pool villa มองเห็นวิว ocean panorama แบบนี้ แต่ว่าเขาก็จะมีห้องที่เป็น beach side ก็คือเป็นห้องที่ฝั่งที่แบบติดหาด เดี๋ยวเราก็จะได้มาพักแบบได้สองบรรยากาศเลยแบบ
อ่า
hill ด้วยแบบ beach ด้วย เดี๋ยวเราจะไปที่ beach ดูซิว่าถ้าติดหาดแล้วบรรยากาศเป็นยังไงค่ะ แล้วก็เปรียบเทียบว่าชอบแบบไหนอ่ะใครดูช่องเราก็จะได้เห็นสองบรรยากาศไง เวลาจะเลือกมาพักก็จะได้เลือกถูกว่าเอาแบบไหนดีหน้าอะไรแบบนี้ข้อดีของห้องนี้ก่อนนะคะ
อ๋อ
ก็คือวิวสูงคือพอสูงปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นวิวแบบนี่ใช่พระอาทิตย์ตกนี่คือสวยมากแล้วก็
วิวสวย มันจะเห็นชัด ใช่
มีความ private ส่วนตัวสูงมากๆใกล้ชิดธรรมชาติถ้าใครนะชอบแบบธรรมชาติ
สูงมาก
แล้วก็ส่วนตัวแบบมาฮันนีมูนอะไรแบบเนี้ยห้องแบบบนเขาแบบเนี้ยเหมาะมากๆเลยนะคะ
อ่า ใช่แต่
เงียบ
แล้วก็
ว่า
มากเหมือนถ้าเกาะมีเราอยู่คน
เงียบใช่เหมือนแบบเป็นเจ้าของตรงนี้เลยเงียบแล้วก็แบบว่าสงบพักผ่อนได้แล้วมีสระว่ายน้ำส่วนตัวจะว่ายวนตรง
ใช่ ใช่
ไม่มีใครเห็นเรา
นี้ ไม่มีใครเห็นเราแน่นอนค่ะส่วนตัวสุดๆแล้วก็ห้องกว้างขวางกว้างขวางมากห้อง
ใช่กว้างมาก
ข้างหนึ่งเป็นห้องนอน
มีทั้งสองปีก
ใช่ข้างหนึ่งเป็นห้องนั่งเล่นอะไรคือกว้างมาก
อืมใช่
แล้วก็แต่ว่า
ข้อเสียก็ม
ข้อเสียี
ก็คือต้องเดินทางไกลสมมติว่าจะแบบว่าอยากลงไปชายหาดหรือร้านอาหารที่อยู่ข้างล่าง
ก็คือ มันจะไกลนิดนึง
ก็ต้องนั่งรถนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมาก
ใช่ไม่ได้ลำบากอะไรมากก็คือแค่ไกลเหมือนกับไม่สามารถเดินเดินลงไปได้ไงคือต้องให้รถก็โทรเรียกแต่ว่าโทรเรียกเขาก็มารับเลยนะแต่ว่าก็บางคนอาจจะรู้สึกว่าเออขี้เกียจโทรเรียกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตอนนี้รถก็รับมาเพื่อที่จะย้ายห้องนะคะ
ใช่
มาที่โซนอันนี้คือโซนรีสอร์ทนะคะโซน
ค่ะ
beach
Beachfront
ใช่แถวแถว
อ่า
นี่ไงไม่ได้เป็นป่านะเห็นไหมก็เป็น
beach ใช่มันจะเป็นแนวนี่ตรงนี้ก็คือ้ทะเลหน้าเราเลยนะคะ
ใช่เป็นแบบนี ใช่ค่ะ
เราจะย้ายไปห้องเบอร์อะไร
ทะเลที่น่ารักเลย
หน้าเราไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
307ไปทางไหนนี่ตรงนี้นะคะ
ทางนี้ค่ะ307
มาแล้ว
ห้องนี้จะเป็น
โอ้โห ฟินมากเลยค่ะขอบอกว่าตัดสินใจยากมากเลยว่าห้องด้านล่างหรือห้องด้านบนเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันคือด้านบนเนี่ยก็ได้ความเป็น private เป็นพูลวิลล่าตรงนี้ก็ได้แบบวิวทะเลใกล้ชิดทะเลเนี่ยก้าวลงไปก็เจอทรายทะเลเลยนะคะ
บอกชื่อห้องก่อน
แบบวิวฟินมาก
ห้องนี้นะคะ เรียกว่า type ว่า Pavilion Suite
Beach Pavilion Suite
จะมีทั้ง one bed และ two bed คือถ้าเกิดว่าเรามาสองครอบครัว two bed เขาก็จะเป็นสองเรือนนี้เลยติดกัน แต่นี้เราเอาหนึ่งห้องก็คือจะแค่ไขเข้ามาแค่ห้องนี้
เนี่ยอีกห้องนึงคืออยู่ข้างๆนี้
ใช
อยู่ข้างติดกันเดิ่นทะลุกัน มันก็ไม่ได้เดินทะลุแต่มันมีประตูก็คือแค่ติดกันอย่างนี้เลยนะคะ
อืมใช่ค่ะ โดยรวมนะคะพื้นที่ใช้สอยนะคะของด้านบนก็จะเยอะกว่าเพราะว่ามันมี2เรือนนะคะเป็นเรือนด้านนี้กับเรือนด้านนี้แต่ว่าฟังก์ชันต่างๆ ก็คล้ายๆกับห้องด้านล่างเลยค่ะ อาจจะเล็กกว่าหน่อยก็คือ ก็มีห้อง living room เหมือนกันแล้วก็ข้างหน้าก็มีที่นั่งชมวิว ซึ่งที่นั่งชมวิวของข้างหน้าเนี่ยใหญ่กว่าข้างบน
ที่นั่งชมวิวทะเล
เพราะว่า
เด็กมันใหญ่ <laughs> ใช่ค่ะ
ใช่มันใหญ่กว่านะคะ แล้วก็มีพื้นที่ตรงข้างหน้า
ต่อมาเดินไปเลยค่ะ
เดินเข้ามาเลยค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็เป็นพวกบอกว่า pantry
อ๋อ
เล็กๆเอาไว้
ข้างบนห้อง pantry ใหญ่มาก
ตู้เย็นใหญ่
แต่อันนี้จะเป็นเล็กๆตู้เย็นอยู่ไหน
ตู้เย็นก็อยู่นี่อาจจะเล็กๆหน่อย
ตู้เย็นเป็นอันเล็ก แต่ข้างบนก็จะเป็นอันใหญ่ ไม่เหมือนกันนะคะ
อันนี้ไม่มีพวกครัวไงเตาโตแล้วไม่มี
ใช่ไม่มีเตาไม่มีซิงค์
ห้องน้ำใหญ่มาก
ห้องน้ำอันนี้ก็ดีงาม
แล้วก็สวยงามมากใช่
มีอ่างกลมๆ
ดู มีที่แบบว่าเกลือฮิมาลายันหรือเปล่าคะที่เอาไว้ขัดผิวด้วย
ใช่ใช่อันเนี้ยเนี่ยป้าว่าจะเอาไปทำแบบที่บ้านอยู่เนี่ยจะกำลังจะลอกเข้าไปเนี่ย
ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ตัวช่าง
ใช่สวยมาก
หรือว่าเป็นแบบอันนี้
แล้วก็นี่มีที่อาบน้ำแบบ outdoor ด้วยนะคะ indoor
เอาจริงดิ
ใช่ใช่ออกไปได้
outdoor มี indoor outdoor แล้วก็อ่างน้ำด้วยค่ะเป็นยังไงคะมีห้อง shower ตรงนู้นค่ะ
ที่สำคัญมีราวตากผ้าที่แคมูต้องการด้วย
ใช่เป็นราวตากผ้าใหญ่งามสวยงาม
ห้องนู้นก็มีห้องนู้นก็มี
อ่ะ
อ่ะอันนี้ห้องอ่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็อ๋อที่ล้างมือนะคะก็จะแบบว่า
เป็นหิน
สวย
เป็นหินสวยงาม
สวยกว่าข้างบนนะ
ใช่แต่ว่าเขาแยกกันนะคะ
ใช่
เนี่ยเป็นแบบเนี้ยเป็นหินทั้งก้อนแล้วขุดนะเนี่ย
จริงเหรอคะ
เหรอ
ป้าเคยเล็งอยู่ว่าจะเอาแต่ว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่แต่ตอนหลังไม่เอา
มันก็แพงนิดนึง
ใช่
อืม
โห
ก็เลยมีสองอ่างนะข้างนี้กับข้างโน้นหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย
ใช่สองอ่างแยกกัน ถ้าเกิดเป็นด้านบนก็คือสองอันคู่กันเลย นี่ก็คือเปิดออกไปได้นะคะเป็นห้องอาบน้ำแบบข้างบนนะคะ
นี่ห้องอะไรอ๋อ อันนี้ห้อง shower ส่วนอันนี้ก็คือห้องส้วมอยู่ตรงนี้ห้องส้วมอยู่ตรงนี้นะคะ มาดูห้องนอนน้องพิมมาดูห้องนอนเร็วตรงนี้ก็เป็นส่วน walk in closet นะคะจะเล็กกว่าข้างบนจะใหญ่กว่ามาก
เล็กกว่าใช่ค่ะ
แต่ว่าก็โอเคนะ
ใช่นี่ก็จะเป็นห้องนอนนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็น daybed เอาไว้นั่งแต่ว่ารู้สึกเหมือนว่าเขาจะทำเตียงเสริมให้เราใช่ไหมคะตรงนี้
เดี๋ยวเขาจะเอามาปูเตียงเสริมให้ค่ำๆ
ใช่เพราะว่าเรามากัน3คนอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนใหญ่มาก
เล็กๆนะเดี๋ยว
จะนอนเล็กกว่าข้างบนนะ
ใช่เล็กกว่าแล้วก็ข้างบนเนี่ยมันเหมือนจะมากว้างกว่านี้เหมือนกับเขาเอาแบบเตียงเดี่ยวมาชนกันมันก็จะกว้างกว่านี้แล้วก็มีเสา
แล้วข้างบน ใช่ข้างบนมีมุ้ง
มีมุ้งอันนี้จะไม่มีนะคะนั่งรับประทานอาหารชมวิวทะเลได้เลย
ใช่ค่ะ นี่ถ้ากระโดดลงไปก็ไปลงทะเลได้เลยนะคะเนี่ย
sunset ตรงนี้โอ้โห
ใช่โอ้ย
งดงามนะคะคือข้างบนน่ะเมื่อวาน sunset ก็เห็นนะตอนแรกฝนตกๆไม่ว่าจะไม่เห็นก็เห็นเหมือนกันสวยเป็นมุมสูงอันนี้จะเป็นมุมต่ำอ่ะก็เลือกเอานะคะว่าจะเอาแบบไหน
งดงาม มากๆ เดี๋ยวเราจะวิ่งลงทะเลกันนะคะดูสิว่าอยู่ห้องซีวิวแบบเนี้ยมันจะฟินขนาดไหนไปเลยค่ะ1 2 3ลงมาเป็นทรายเลย
ถอดรองเท้าดีกว่านะ เออ ถอดรองเท้า
ใช่นุ่มมากค่ะ
นุ่มสะอาด
ใช่นุ่มสะอาดมาก
อันนี้เป็นท่าเรือที่เราขึ้นมานะ
ใช่อ๋อที่มันดุยๆไงคะ
อ๋อ โหดูมันแบบสะอาดสะอ้านไม่มีคนเลยดูสิ
ใช่จริงด้วยค่ะ
เสียงเดียวฟ้ามันไม่ค่อยสวยวันนี้ดูดิ
ใช่มันมืดก็คือเหมือนเวลาเราไปเที่ยวไหนทำไมมันต้องฝนตกตลอดเวลาเลยอะคะ
ห้องเราจะเป็นห้องนี้เลย
ใช่ก็คือลงมาทะเลได้เลยปุ๊บ
ไอ้ตัวนู้นดูดิฝนตกด้วยอ่ะ
ฮะตรงนู้นคือฝนตกเหรอคะ
ใช่เราไม่น่ารอดเนี่ยเห็นไหมเป็นแถบๆลงมาฝนตก
มาถึงแล้วค่ะสระว่ายน้ำก็คือเล็กกว่าข้างบนนิดเดียวเองนะคะแล้วก็เป็นแบบ infinite pool เหมือนกันนะคะเห็นทะเลใกล้กว่าด้วยมาลงเลยนะคะลงเลยนะคะไม่เอาหนูกลัวไปตรงอื่นดีกว่า นี่เขามีแบบนี้เหมือนกันเหมือนกับข้างบนแต่ว่าของข้างบนจะเล็กกว่านะคะไอ้ที่มันเป็น
ที่หนูบอกว่าชอบอะเหรอ
ใช่ ไป โอ้ย น้ำเย็นกว่าข้างบนเลยค่ะ อันนี้ที่แช่จากุซซี่เป็นแบบสาหร่ายอย่างนี้นะคะไปกันค่ะ
อ๋อจิ๋วนี่ไงร้านอาหารอยู่ข้างล่างร้านอาหารที่เรากินเมื่อคืนนี้
จริงเหรอคะ อ๋อจริงด้วยค่ะ โอ้ยไหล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  ไหลไหลช่วย ไหล ก็คือตรงนี้ก็เห็นวิวทะเลเหมือนกันนะคะแล้วก็ใกล้ชิดกับทะเลกว่าด้วย